เพราะความจริงที่งดงามมักถูกมองข้ามเสมอ ภาพจำที่เราคุ้นกันคือลอนดอนดาร์บี้คือแค่ศึกศักดิ์ศรีแพ้ชนะไว้แซวกันวันเดียวแล้วจบ แต่เชลซีเจออาร์เซนอลอาทิตย์นี้ มันเดือดเกินคำว่าแค่ดาร์บี้ไปไกลแล้วนะ ฝั่งเชลซีเพิ่งอัดบาร์ซ่า สามต่อศูนย์ แบบไม่เกรงใจใคร เด็กมาเรสกาเล่นเหมือนเครื่องจักรหนุ่ม เพรสยับ วิ่งไม่มีหมด ไล่บีบตั้งแต่นาทีแรกถึงนาทีท้าย feel ตอนนี้คือแบบว่าใครก็ได้เอามาเลย ฝั่งอาร์เซนอลก็เพิ่งสั่งสอนบาเยิร์น สามต่อหนึ่ง เกมบุกไหลลื่น เกมรับแน่น อารมณ์คือปีนี้ขอไม่เกือบแล้วนะ ขอเอาจริงกับถ้วยสักที ที่โคตรน่าสนใจคือ สอง ทีมนี้ดันเป็นลูกศิษย์สายตรงของเป๊ปกวาร์ดิโอลาทั้งคู่ มาเรสกาโตมาจากการทำงานกับเป๊ป อาร์เตต้าก็เคยเป็นมือขวาคู่คิดเป๊ป ตอนนี้ศิษย์สองคนไม่ได้มาเล่นก๊อปปี้บอลครูนะ แต่ต่างคนต่างเอาสไตล์ของตัวเองที่ได้วิชาจากเป๊ปเป็นคนละทาง มาวัดกันให้รู้ไปเลยว่า ใครกันแน่จะเป็นเจ้าลอนดอน ดีลของเกมนี้ง่ายๆ แต่โหดมาก ถ้าเชลซีชนะ พวกเขาจะยกระดับตัวเองจากโปรเจกต์อนาคต กลายเป็นทีมลุ้นแชมป์แบบเต็มปาก แถมกดดันบวกกับทำลายโมเมนตัมของอาร์เซนอลไปในตัว แต่ถ้าอาร์เซนอลบุกมาชนะได้ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มันคือการตบหน้าเบาๆใส่เชลซีว่า ตอนนี้นายยังอยู่ระดับลุ้น top four ส่วนเรากำลังเอาจริงกับแชมป์ลีกนะเพื่อน สรุปแบบ Football Illusion ภาพลวง ลอนดอนดาร์บี้คือเกมเดือดประจำเมือง แพ้ชนะไว้แซวกันในโซเชียลวันเดียวจบ ความจริง เก้าสิบ นาทีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์คืนนี้ อาจเป็นจุดเปลี่ยนของการลุ้นแชมป์ทั้งซีซั่น ระหว่างเชลซีขอเกิดเป็นทีมลุ้นแชมป์จริงๆ กับอาร์เซนอลขอขึ้นเป็นตัวเต็งแบบเต็มปาก นี่คือ Football Illusion และเพื่อนๆล่ะ คิดว่าแมตช์นี้ใครจะยึดลอนดอน มุมน้ำเงินหรือมุมแดง คอมเมนต์ทิ้งไว้เลย เดี๋ยวรู้กัน